ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวนะฮะ เป็น mod ปืน 3D นะครับเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับเพิ่งออกมาเลยนะครับผม แล้วถ้าใครกด Subscribe แล้วกดไลค์พร้อม กันแล้วนะครับ ก็ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ แล้วครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมแล้วสิ่งที่แรกที่เราต้องมีนะก็คือโต๊ะ craft นะฮะถ้าใครเล่น Survival เราก็จะรู้โต๊ะ craft นะฮะแต่ว่าเอาไปเล่นเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็กดค้างครับปึ๊บเราก็จะได้table มานะฮะเราก็จะ trade เลยนะฮะเราจะสร้างปืนจากอันนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะครับ เราก็จะต้องมีเพชรนะฮะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้เพชรในการ trade นะฮะมาเลยครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับผม มาแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมีดแล้วก็มีขวานมีแม็ก ไม่ต้องแล้วก็ ที่มันไม่มีปืนนะฮะเพราะว่าเราจะใช้เป็นตัวแม็กนะฮะถ้าเรากดค้างที่แม็กเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปืนเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง trade กันเลยนะฮะเอาเป็นปืนอะไรดีนะฮะ เอาเป็น AK เลยแล้วกันนะครับ ใช่ไหม ปึ๊บเราก็กด trade นะครับเราก็จะได้แม็กมานะฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดค้างนะฮะปึ๊บเราก็จะได้ปืนมานะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยิงนะฮะ นี่นะครับ ก็จะแล้วแต่จะปืนนะฮะที่มันจะยิงนะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือน ควันปืนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเอาเป็นตัว เอาเป็นคนละกันนะฮะ villager นะฮะปึ๊บ ยิง ผมลืมไปว่ามันจะเป็นอันนี้เนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอะไรดี เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นซอมบี้วิลเลจแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วกันนะฮะ ปึ๊บ วาง แล้วก็นี่นะครับให้เรากดค้างเลยนะฮะคือว่าปืนตัวนี้นะฮะแม็กมันมีวันหมดนะฮะแต่ว่าผมเป็น โหมด อะไร โหมดอันนี้อยู่นะครับ มันก็เลย แม็กก็เลยไม่หมดนะฮะก็ยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับผม จริงๆมันมีแค่ 30 นัดนะครับ ถ้าเราเล่นแบบ Survival นะครับ ก็จะมี 30 นัดนะฮะ สำหรับปืนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเป็นมีดกันนะครับ มีดก็จะมีประ3อัน แล้วก็ขวานอีก1อันนะครับผม นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาปืนอันนึงมากัน ประมาณนี้นะฮะ สำหรับมีดนะฮะ สำหรับตัวมีดนะฮะ ก็ให้กดตีได้เลยนะฮะ ก็จะเป็น ไม่ได้มี skill อะไรนะฮะ แล้วก็อันนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกมีดอันนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวขวานเนี่ยก็เป็นธรรมดาครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ แล้วก็มาลองอันนี้นะ สังเกตนะฮะว่าคือมันสมจริงมากเวลาใส่ลูกนะฮะ เมื่อกี้มันมีอะไรออกมาด้วยนะฮะ นี่นะก็จะยิงประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองวางซอมบี้นะฮะ ปึ้ม นี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับปืนลูกโม่เนาะ นี่ฮะ กาดยิงไปเลยฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับปืน นะฮะ ก็ยิงประมาณ 3-4 ลูกนะฮะ พวกอันนี้ก็จะตายนะครับ พวกม็อบนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วอย่างต่อไปนะฮะ เราก็จะต้องมี เป็นแร่เหล็กนะครับผม นี่นะ เหล็กตัวนี้เลยนะ ไอรอนนะฮะ สำหรับการคราฟนะฮะ เป็นชุดเกราะนะฮะ เดี๋ยวปรับเป็นตอนเช้าก่อนแล้วกันนะครับผม ตึ๊บ เดย์แล้วนะฮะ ก็จะเช้าหรือยัง มันไม่ยอมเช้าฮะ เช้าแล้วนะครับผม แล้วก็มานี้ แล้วก็เลื่อนไปแถวด้านล่างนะครับผม เราก็จะได้อันนี้มานะฮะ ส่วนอันด้านล่างคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ ไม่ใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้ นะครับ ก็มีทั้งหมด2เกาะนะฮะ แล้วก็2หมวกเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น กล้องอันนี้นะฮะ นี่นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะ ถ้าใครรู้วิธีการใช้ก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวชุดเกราะเนาะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่หมวกไปเนาะ อ้าว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับชุดเกราะนะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นอีกสีนึงนะฮะ ก็เหมือนสีของอะไรอะ อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะเป็น กล้องมองกลางคืนนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนให้นะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้นะเราก็จะเห็นตอนกลางคืนเนี่ยเป็นเหมือนสว่างๆเลยนะครับผมเหมือนกับใช้ยา อะไรนะยาที่ทำให้มองกลางคืนได้นะฮะสำหรับใครที่ อยากจะเล่นมอดตัวนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยนะครับ